อ่ะต้องกบจับจับแน่นๆเด้อ
สำหรับผมไม่ต้องช่วยแล้ว คนเยอะแล้วอื
โอ
มดึง้แรงใช่ไหม
ไม่รู้ โอ้นี่ครับผม ไม่รู้ว่าเป็นไรครับพี่น้องดูเอ้า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วตกมาแล้ว
ตกแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ลงแล้ว
ตกเลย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 
อันนี้ไฟพุนะครับ ไฟพุไฟพุ
ตกตกตะกบจับมันไม่ตะกบ
โอ้ นี่ครับผม
ตกแล้วตกแล้ว
วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมยี่สิบแปดมกราคมนะครับผม
นี่เชือกนี่ล่ะนี่เชือกนี่มันนี่ล่ะ
ก็ เล่นเบ้านะครับผม
ลงแล้วลงแล้ว
เอาวันนี้ลมแรงนะครับ
ลงแล้วลงแล้ว
ยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดนะครับผม
ลงแล้วลงแล้วลงลงลงมาลงมา
โอเค
ลงให้สวยลงให้สวย
โอเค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  ลงนี่เลยนะครับผม เก็บเลยเด็กๆเก็บเลย เก็บเลย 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 เก็บเลย
เก็บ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 
ดึงหาง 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 ดึงหางเลย ดึงหางเลย
อ้าตกแล้ว
เอาดึงหาง ดึงหาง เก็บเลย เก็บเลย โอเค โอเคนะครับผม โอ้โห นี่ครับผม โชคดีมากครับผม
ตกแล้วตกแล้ว
โอเค ปลดเชือก ปลดเชือก ปลดเชือก
นี่แล้วมันตกที่นี่
ปลดเชือกเลย ปลดเชือกเลย
ได้แล้วพี่โด
โอเค โอเค โอ้ โชคดีมากเลย ลงตรงนี้เลย
เรายักษ์ด้วย มันเล่นลมเลย
ลงตรงนี้เลย โชคดีมากเลยครับผม
มันเล่นลมแล้วมันก็ตกลงมา มันเล่นลมดิ
โอ้ ฮะ
เล่นลม
นี่ครับผมเด็กๆครับผม โอ้นี่ครับ โชคดีมากครับผมลงตรงนี้เลยนะครับ ผมกับเด็กๆเนาะกำลังขึ้นตรงตัวนี้นะครับ
อืม
ผมไอตัวไอหาง
สวยจัด ไปดูข้างหลังตรงนี้ดิ
ไฟสีฟ้านะครับ ผม
iPhone
ตัวนี้จะเป็น
iPad
ตัวนี้จะเป็นไฟ พุนะครับไฟพุ
Power Bank เออ Power Bank iPhone iPad
อู้สวยเลยครับ ผมตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวสวยอีกตัวหนึ่งนะครับ
พี่โด
ผม แต่ลงตรงนี้เลยโอ้
ไอพี่ฟองเรียก
ย
power bank เป็น iPhone
คือนี่ครับผมเจ้าของว่าวครับผมปลาเลยครับ
โอ้
อันนี้ครับผม ไฟพุนะครับ สวยมากครับผม
ว่าคือหลวงมันอยู่อะ
โอ้แน่นอนอ่ะลงตรงหน้าเด็ก ๆ เลยเนาะโอ้นี่โชคดีมากเลยครับผม
โอ้ลุ้นจนว่ามันจะตกตรงไหนตกตรงไหน
กำลังไปกินผัดเผ็ดหมูปลากับคุจิ